بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความสันตินะครับความสุขสวัสดิ์นะครับ ในช่วงเช้านะครับ <coughs> ช่วงซุบฮีนี้นะครับเป็นเวลาที่ ที่มีบารอกัต ดีแล้วครับที่พวกเรานั้นได้นำตัวเองมาสู่ มัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ร่วม ญะมาอะห์ โดยเฉพาะในช่วงซุบฮีและก็ช่วงอิชานั้น <coughs> เป็นเวลาที่ รอซูลเน้นย้ำนะครับ ให้เรานั้นมามัสยิดจริงๆแล้วทุกเวลาเป็นเวลาที่ ที่เราควรจะมามัสยิดให้มากที่สุด ถ้ามีโอกาสมีความสามารถที่จะมาได้นะครับ <coughs> ในเรื่องการซิกรุลลอฮ์หรือการ ซิกรหรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับ อัลลอฮ์นั้นให้ความสำคัญ อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าการซิกรุลลอฮ์นั้นมันมีหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องของการกล่าว การอ่านอัลกุรอานก็อยู่ในเรื่องของซิกรุลลอฮ์นะครับการละหมาด อื่นๆอิบาดะห์อื่นๆก็คือทำอย่างไรไม่ให้เรา ลืมอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานะครับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดอยู่เวลานะครับทำให้เรานั้น ไม่ไปพัวพันกับสิ่งที่ไม่ดี นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติตน ที่จะนำพาไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีมากมายหลายประการด้วยกันนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดสองรอกอะตหลัง อาบน้ำละหมาดเสร็จ แล้วก็การละหมาดสุนัตต่างๆ ก่อนละหมาดฟัรดูและก็หลังละหมาดฟัรดูที่ท่านรอซูลได้กำหนดไว้นะครับ <coughs> และก็ การ กล่าวรับอาซาน เมื่อเราได้ยินเสียงอาซานนะครับเรากล่าวตามมุอัซซินแล้วก็รับอาซาน อันนี้ก็เกิดผลบุญแล้วก็จะนำพา เราไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา <coughs> ได้เช่นกันนะครับและอีกหนึ่งงานนะครับการปฏิบัติตน ที่นำไปสู่ สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือ การกล่าว ซิกรุลลอฮ์นะครับคำว่า ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมวะบิฮัมดิฮินะครับ ท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกอละซุบฮานัลลอฮิลอาซีมวะบิฮัมดิฮิ ผู้ใดที่กล่าวคำว่า ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมวะบิฮัมดิฮิแปลว่า มวลมหาบริสุทธิ์ แด่อัลลอฮ์พระผู้ทรงเกรียงไกร วะบิฮัมดิฮิและมวลการสรรเสริญนั้นเป็นของพระองค์นั้น ใครกล่าว คำคำนี้กุริซัตละฮู นัคละตุนฟินญันนะห์ อัลลอฮ์ก็จะ ปลูก ต้นอินทผลัม ให้กับให้กับเขาต้นหนึ่งในสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เป็นคำกล่าวที่ที่ที่ง่ายนะครับ แล้วก็ ท่านรอซูลก็ยืนยันว่าเขานั้นจะได้เข้าสวรรค์ นะครับเมื่อกล่าวคำนี้นะครับ และก็มีหะดีษนะครับที่สำนวนการกล่าวคล้ายๆกันนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มีคำอยู่สองคำ เมื่อกล่าวแล้วนั้นเบาลิ้น แล้วก็มีน้ำหนัก ในตาชั่ง เป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือกล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮินะครับ มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ แล้วก็มวล การสรรเสริญนั้นเป็นของพระองค์อันนี้อีกหนึ่งประโยคนะครับอีกประโยคหนึ่งคำกล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮิลอาซีมมหาบริสุทธิ์ แด่อัลลอฮ์ พระผู้ทรงเกรียงไกรนะครับดังนั้นเราได้คำสามคำที่สำนวนใกล้เคียงกันก็เลือกเอาประโยคใดประโยคหนึ่งนะครับ คำว่าซุบฮานัลลอฮ์ วะบิฮัมดิฮิก็ได้ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมก็ได้ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมวะบิฮัมดิฮิดังนั้นเราได้ได้สามประโยคที่ พูดง่ายเบาลิ้นท่านรอซูลบอกพูดแล้วเบาลิ้นแต่ว่ามันมีน้ำหนักตาชั่งในวันกิยามะห์ที่มากนะครับ <coughs> ก็ลองนำไปปฏิบัติในคำง่ายๆนะครับ <coughs> วันก่อนผมบอกดุอาบทหนึ่งนะครับ ให้พูดอยู่เป็นประจำรอดีตุบิลลาฮิร็อบบาวะบิลอิสลามิดีนาวะบิมุฮัมมัดินรอซูลานะครับนี่ก็เป็นดุอา คำกล่าวง่ายๆที่สมควรอย่างยิ่งนะครับที่เรานั้นจะนำไปกล่าวและก็มีผลดีกับเรานะครับในวันกิยามะห์ก็ฝากพี่น้องในเรื่องการซิกรุลลอฮ์นะครับซิกรุลลอฮ์เยอะๆนะครับยามว่างหรือว่า ช่วงที่เรามีเวลาว่างนิดหน่อยก็ลองกล่าวดูนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์